คุณพ่ออนุสรณ์ พักสุขเจริญเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดลพบุรี เป็นบุตรชายคนสุดท้องของคุณปู่สงัดและคุณยายชวลี พักสุขเจริญ มีพี่สาวคนเดียวคือป้าแอ๋วหรือนางสาวสัญลักษณ์ พักสุขเจริญ สมรสครั้งแรกกับคุณแม่วัชสาสิงห์กิติบูลและมีลูกสาวด้วยกันสองคน คือแอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ และแอมอมรวรรณพักและแอมอมรวรรณฮัดสัน คุณพ่ออนุสรณ์เป็นคุณตาที่ใจดีของหลานสาวทั้งสามคน ได้แก่ทาร่า เด็กหญิงทาราฮัดสัน อาลี เด็กหญิงอาริยาฮัดสัน และปีใหม่ เด็กหญิงเอวารินเตชะณรงค์ คุณพ่ออนุสรณ์สมรสครั้งที่สองกับพี่หมี รองศาสตราจารย์ดรไขศรี พักสุขเจริญ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ทั้งคู่ไม่มีบุตรด้วยกัน คุณพ่อศึกษาระดับประถมและมัธยมต้นที่จังหวัดลพบุรี และศึกษามัธยมปลายที่โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยกรุงเทพ ก่อนไปศึกษาต่อด้านสถาปัตยกรรม ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ที่ L'Unité des Gauchistes d'Architecture par Beaux-Arts Paris และ Diplôme D E S A Paris คุณพ่อเริ่มต้นการทำงานเป็นสถาปนิกที่บริษัทองอาจสถาปนิกจำกัด เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บริษัทสถาปนิก สี่สิบเก้า จำกัด เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และได้ออกมาเปิดบริษัทสถาปนิกของตนเอง ชื่อบริษัท Abstract จำกัด ระหว่างปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณพ่อยังเป็นอาจารย์พิเศษที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นอนุกรรมการและคณะการทำงานหลายคณะ โดยเฉพาะด้านกฎหมายของสภาสถาปนิก และสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ รวมทั้งหน่วยงานสถาบันและองค์กรอื่นๆหลายแห่ง ผลงานที่สำคัญคือเป็นประธานคณะทำงานประสานงานการตัดสินเพื่อการประกวดแบบแนวความคิดอนุสรณ์สถานเหตุการณ์ภัยพิบัติจากคลื่นสึนามิแห่งชาติที่จังหวัดพังงา และเป็นสถาปนิกของโครงการบูรณปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าณลุมพินีสถานประเทศเนปาล รวมทั้งมีผลงานการออกแบบอาคารสำนักงานอาคารพาณิชย์โรงแรมอาคารราชการอาคารที่พักอาศัยทั้งคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์บ้านพักอาศัยมากมายหลายแห่งทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดช่วงเกือบ สี่สิบ ปีของการมุ่งมั่นในการทำงานเป็นสถาปนิก คุณพ่ออนุสรณ์ป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และโรคหลอดเลือดในสมองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยอยู่กับพยาธิสภาพของโรคด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง คุณพ่อเป็นนักสู้จนวาระสุดท้ายและได้เดินทางด้วยความสุขสงบในคืนวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา แอฟอยากบอกคุณพ่อว่าการได้เกิดมาเป็นลูกพ่อคือสิ่งที่แอฟภูมิใจ การได้เป็นที่รู้จักในฐานะแอฟลูกคุณอนุสรณ์ สถาปนิกสุดเท่ ผู้เป็นที่รักของลูกค้ามากมาย แอฟลูกอาจารย์อนุสรณ์อาจารย์ที่เคารพรักของลูกศิษย์ และสุดท้าย ในฐานะ แอฟลูกพ่อสอน คุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุด เราสนิทกันมาก มากที่สุดเท่าที่พ่อกับลูกสาวจะสนิทกันได้ พ่อเป็นที่พึ่งทางกายและใจให้ลูกเสมอ พ่อเป็นคนเดียวในโลกที่แอฟอุ่นใจได้ว่า ติดต่อได้ตลอดเวลา เพราะสำหรับพ่อลูกสำคัญกว่าสิ่งใดเสมอ แอฟจะจดจำทุกคำสอนทุกหนังสือที่พ่อให้อ่าน โดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบ ตอนเด็กๆพ่ออ่านให้แอฟฟัง พอโตขึ้น แอฟกลับได้อ่านให้พ่อฟังตอนที่พ่อป่วย แต่พ่อก็ยิ้มทุกครั้งแม้พ่อจะเจ็บป่วย พ่อยิ้มให้ลูกทุกครั้ง ที่ลูกอ่านให้ฟังอย่างตั้งใจ สามเล่มโปรดที่พ่อเคี่ยวเข็ญให้ลูกอ่านตั้งแต่เด็กจนโตคือโจนาธานลิวิงสตันนางนวลโลกของโซฟีและสุดท้ายคือเจ้าชายน้อย The Little Prince ซึ่งแอฟขอยกประโยคหนึ่งที่เรารักนั่นก็คือ เราจะมองเห็นชัดด้วยหัวใจ สิ่งสำคัญนั้นไม่อาจเห็นได้ด้วยดวงตา แอฟจะไม่ลืมความรักความผูกพันและกอดหอมของพ่อค่ะ และช่วงเวลาแห่งความสุขของเรา แอฟขอกราบพ่อด้วยหัวใจ พ่อจะอยู่ในใจของลูกตลอดไปค่ะ
Do you have a safe trip back?
Um, couple of months.
Yeah, yeah,
I'm free ladies.
Yeah, yeah, yeah.
แน่นอนลูกใครล่ะคะ
โขนชุดขับพิเภกถึงพระรามรบทศกัณฐ์เนื่องในงานฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญนะครับโดยมีในเรื่องในการแสดงดังนี้ครับ เมื่อพระรามนะครับยกพลมาพักอยู่เชิงเขาแก้วมรกตใกล้เมืองลงกาทศกัณฐ์นะครับบังเกิดนิมิตว่าพญาแร้งขาวบินมาทางทิศตะวันออกเข้าสู้กับพญาแร้งดำที่บินมาจากทางทิศตะวันตกนะครับ พญาแร้งดำพ่ายตกสู่พื้นดินแล้วร่างกายกลายเป็นยักษ์นะครับ เขาและยังฝันว่าตนถือกะลาใส่น้ำมัน แล้วมีหญิงนำไฟมาจุดนะครับ ไฟก็ได้ลุกมือลุกไหม้มือทศกัณฐ์นะครับ จึงให้พิเภกน้องชายช่วยทำนายฝันนะครับ ทศกัณฐ์ฟังคำทำนายแล้วก็โกรธพิเภกจึงได้ขับไล่พิเภกนั้นออกจากเมืองนะครับ พิเภกจึงไปสวามิภักดิ์กับพระราม ทศกัณฐ์
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณี อรพัก และคุณโยมอมรวันพักสุขเจริญลูกสาวทั้งสอง ได้บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ใหญ่ใจดีผู้มีเมตตา ได้มาร่วมส่งต่อกำลังใจให้ลูกสาวทั้งสอง มีความสุข ท้ายสุดนี้ ขอเชิญญาติโยมท่านทั้งหลาย ค่อยๆลดมือลงเอามือวางบนตัก แล้วนั่งหลับตาลงเบาๆสักสามนาที เราท่านทั้งหลายจะใช้ลมหายใจให้เป็นคุณ เพื่อจะสร้างบุญสร้างกุศลอันล้ำค่า อุทิศแด่ดวงวิญญาณของคุณพ่ออนุสรณ์ผู้วายชน ต่อจากนี้ไป ขอเชิญญาติโยมท่านทั้งหลายท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่าน ได้ตั้งใจน้อมอนุสติระลึกถึง ความดีความงามของคุณพ่ออนุสรณ์ พักสุขเจริญผู้วายชน ความดีความงามเช่นนี้ เราจะมาร่วมกันสร้างอนุสาวรีย์ ทรงดวงวิญญาณ ของคุณพ่อผู้เป็นสถาปนิกผู้มีสุทธิโสภโน มีความงามทั้งกายมีความงามทั้งวาจา และมีความ